สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้เราจะมารีวิวลูก้าโมดิชกันนะครับผมร่างนี่เลยครับมากับแพ็คเบคเคนบาวเออร์นะครับร่างสีชมพู ร่างนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมนี่เลยครับวิธีการอัพก็จะตามนี้เลยครับ เก้า แปด เจ็ด เก้า แล้วก็ สี่ นะครับประมาณนี้นะครับวิธีอัพให้ลูก้าโมดิชเป็น เก้าสิบแปด นะครับที่จริงถ้าอัพ auto มันจะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับต้องไปปรับใช้เป็นตามนี้เลยนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ครับแต่ว่าเทียบตัวสมัยก่อนก็ค่อนข้างได้กว่าอยู่นะครับนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ boost โค้ดมาชาบีลองโซเป็น เก้าสิบแปด เลยนะครับตอนนี้ถ้าอัพตามผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่เรามารีวิวในโหมดเก็บทองนะครับเดี๋ยวไปชมเกมครับ
So much depends on this.
ถัดมาชมเกมครับวันนี้
Expectation and nerve.
เจอกับ
It is indeed a heady mix.
นี่เลยครับ เรอัลมาดริดเหมือนกันละครับจังหวะแรกมา ชมเกมกันเลยครับชา
Nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
มีไหลมาโมดิตให้มาเฟลิกเฟลิกให้ มามึงติดฟอรันแต่ได้อยู่ครับเมสซี่ให้มาฟอรันยิงโอ้โหนิ่มนิ่มครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
Well, once more, it's him,
เพิ่งเริ่มเกมมาสุดติดแล้วครับดูครับดูครับภาพช้าจังหวะนี้เมสซี่เคาะมาแล้วฟอรันสไลด์ยิงโอ้โห
and we can't be surprised.
ไม่เลยนะครับลูกนี้ super slow motion มาครับหนึ่งศูนย์
Gone backwards.
นาทีที่สิบสี่จังหวะนี้ มาครับมาที่เอนิกี้วิล เลียมไล่มา
And it's been taken straight back.
ที่วาเวเดเคาะมาโอ้โหอย่างนี้วิกกี้วิลเลียมแพบมาคริสมันโอ้โห
Williams.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้ถือว่าทำสวยเหมือนกันนะครับ
Modric.
หนึ่งหนึ่งแล้วครับอ่าจังหวะนี้ไปกันต่อครับแล้วเอาลูกนี้พลาดครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหกองหลังเขาพลาดเองนะครับจังหวะนี้ สองประตูต่อหนึ่งไปแล้วครับแล้วลูกนี้ลูก้าโมดริชหลุดมายิงโอ้โหไม่ได้แล้ว
Who's going to be first to this?
แล้ว วาเวเดเปิดมาให้ฟอรันโอ้โหยังมงติดเซฟไปได้ครับ โอ้โห เดี๋ยวครับดูภาพช้าจังหวะนี้ครับลูก้าได้หลุดเดียวมาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้
Now that's well seen too.
ตัดภาพมานาทีที่สี่สิบสี่ลูก้าโมดริช เบียดได้แล้วเบียดได้อยู่ให้มาเฟลิกให้มาลูก้าโมดริช เคาะมาที่ฟอรันโมดิชโมดิชจะเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้
Played back in. Modric.
<laughs> เข้ามือนะครับเข้ามือ เข้ามือซีมอนแล้วครับจังหวะนี้เปิดออกมาหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกแล้วครับ ไปชมกันต่อใน
Well, it has been a very watchable football match that has already takes another twist or two.
เกมครึ่งหลังครับ ตัดภาพมาเกมครึ่งหลังครับจังหวะนี้ลูก้าโมดริชไล่มาแล้วดีไซก้อยมาสวยมากครับไล่โรดิโก้โรดิโก้ มาดูภาพช้าก่อนครับจังหวะนี้ ตัดภาพมาภาพช้าโมดิชไซก้อยมาสวยๆครับโรดิโก้ถึงโรดิโก้มาโรดิโก้เคาะมาให้วาเวเด้ ไม่ได้แล้วครับ
Intriguing to watch and could easily go either way.
จังหวะ นี้ ยังไม่ ผ่านคามิก้าครับแล้วจังหวะนี้ยังตัดได้ อยู่ครับ
So we're just settling back into this second half.
ลูดิเกอร์เล่นอาราบาให้มาโมดิชโมดิช โดนชนแล้วครับจังหวะนี้
And here's Modric.
ตัดภาพมาเตะมุมครับนาทีที่ห้าสิบแปด เมสซี่ให้มาโมดิโมดิ โมดิทำไงครับโมดิยึกยักแล้วโอ้โหเปิดมาจังหวะนี้ให้ฟอร์ลันโอ้โห double touch จังหวะนี้โมดิ double touch แล้วเปิดได้สวยครับดูครับภาพช้าจังหวะนี้ ลูก้าโมดิกด double touch แล้วยกมาฟอร์ลันโขกเรียบร้อยแล้วครับสามประตูต่อหนึ่งไม่พลาดครับโอ้โหดูภาพช้ามุมนี้ครับ นี่เขาให้ดูครับเขาไม่กดข้ามเลยชิปมาโขกเต็มเต็มครับจังหวะนี้โอ้โห
Somewhat off target.
สุดๆครับลูก้าโมดิ ลูก้าโมดิจ่ายติดครับแต่ยังบล็อกได้อยู่ครับวาเวเดให้มาแล้วโมดิหลุดมาจังหวะนี้ดึงจังหวะนี้นึงให้มาเวเดมาสวนมาแล้วยิงโอ้โหยังไม่ผ่านครับยังติดบล็อกอยู่ครับ
Board shows there will be three extra minutes.
และจังหวะนี้ โมดิให้ออกมาที่โรดิโก้ โรดิโก้พาทัวร์แล้วครับโรดิโก้พาทัวร์โรดิโก้พาทัวร์ไปครับหนึ่งหลอกหนึ่งมา โรดิโก้ ยิงเองโอ้โหยังติดเซฟครับจังหวะนี้โอ้โห เสียดายครับแต่ก็ชนะไปเหมือนเดิมครับสามประตูต่อหนึ่ง เดี๋ยวไปชมแมตช์ที่สองกันดีกว่าครับผม ตัดภาพมาไว้แมตช์ที่สองนาทีสิบเอ็ด <laughs> ดาวิดวิยาชนมงแล้วชนเสาแล้วกลับมาซ้ำได้แล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโดนเปิดรับภาพช้าจังหวะนี้ ดาวิดวิยาโอ้โห แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เฟลิกให้มาโมดิ ยังไม่มีอะไรครับครึ่งเวลาแรกหมดไป ผมยังเจาะเขาไม่ได้นะครับจังหวะนี้ แล้วตัดภาพมาต่อเนื่องครับอันจังหวะนี้ได้สวนมาว่า ไหลมาที่โมดิโมดิเคาะมาที่ ปั๊บมาที่อาราบา อาราบาให้มาโมดิโมดิเคาะต่อเวนิซุสให้มาโรดิโกโรดิโกโดนโอ้โหโดนเตะแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเป็นผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหต่อบอลกันมาสวยมากครับจังหวะนี้และได้จุดโทษ นี่ครับเรามารีวิวลูก้าโมดิชครับเราก็ต้องเอาลูก้าโมดิชยิงสินะครับ ลูก้าโมดิชวิ่งมายอกยอกมาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟแล้วครับจังหวะนี้ลูก้าโมดิช ไม่เข้าครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับนาทีที่เจ็ดสิบสองต่อบอลใหม่เมสซี่ให้มาโรดิโก มาโรลาตาพิกซัดจังหวะนี้โอ้โห อัลวาโรโมราตาโอ้โห จังหวะนี้ดูภาพช้าครับพลิกเข้าซ้ายบังแล้วยิงโอ้โหเหลี่ยมนี้ สุดๆครับอัลวาโรโมราตา ไม่ธรรมดาครับ
He could have won it then.
และจังหวะนี้นาทีที่เก้าสิบสี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ตัดภาพมาจริงโอ้โหวันนี้หมดเวลาไปแล้วครับ วันนี้ต่อเวลาพิเศษมาครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้โดนดาวิดบียาจิ้มเข้าไป
Now how he brings the
จังหวะ ต่อเนื่องนะนาทีที่เก้าสิบแปด
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ตัดได้ครับชวาเมนี่ให้มา
he's always the number one contender, and he's done it again.
ให้มาเวนิซิ อุส เวนิซิอุสบนเวนิซิอุสบนแล้วครับแล้วให้มาเมสซี่เมสซี่ให้มาสวยมากครับลูก้าโมดริชจะแก้ตัวได้หรือเปล่าโมดริชโมดริชเคาะมาที่โรดิโก้โอ้โหแก้ตัวได้ครับลูก้าโมดริช สองประตูต่อสองนะครับโอ้โหดูภาพช้าจังหวะนี้ครับโมดริชจี้มาจี้มาแล้วแปะให้โรดิโก้โอ้โหชาร์จไปจังหวะนี้จอจอไม่พลาดแล้วครับ สองประตูต่อสองที่เรียบร้อยครับ
Cut short.
จังหวะนี้ครับลาเลสวนมาครับเฟลิกเฟลิกให้มาเอาหลุดเลยครับจังหวะนี้มาโรโดน่าจิ้มเลยโอ้โห ยังโดนอยู่ครับนาทีที่ร้อยสิบห้าสามประตูต่อสองครับโอ้โหจังหวะนี้เอาไงล่ะครับ ไม่เป็นไรครับเรายังมีลูกสูตรครับจับตาดูลูกนี้ครับอัลโลโมตาเคาะมา
Executed that with considerable confidence.
แล้วโมริให้มาเมสซี่ให้ลูกสูตรมาแล้วครับหลุดมาโมราตาเคาะมาสวยมากแล้วเคาะมาโมราตาเรียบร้อย โอ้โห ลูกสูตรกดติดแล้วครับจังหวะนี้ดูภาพช้ากันนะชัดครับลูกาโมริให้มาเมสซี่เคาะจังหวะเดียวให้โมราตาหลุดเลยครับแล้วโมราตาฉลาดครับแปะปอมาโรดิโก้โรดิโก้จังหวะเดียวกลับมาแล้วโมราตาไม่ต้องจับเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหโบโลโมราตามาครับจังหวะนี้สามสอง
This is great attitude.
สามเท่าครับจังหวะนี้
Question is
แล้วก็หมดเวลาไปที่เรียบร้อยครับโหสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
tenacity.